อัปเดตข่าวสารฟุตบอลในยุโรป เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลยังมีโอกาสที่จะได้ค่าตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถ้าหากเรอัลมาดริดต้องการตัวนักเตะก่อนหมดสัญญา โดยสัญญาของเทรนต์จะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ซึ่งถ้าหากเรอัลมาดริดต้องการตัวนักเตะก่อนหน้านั้น จะต้องจ่ายเงินค่าตัวให้กับลิเวอร์พูล โดยทางสื่อแดนผู้ดีระบุว่ามีความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ เนื่องจากเรอัลมาดริดมีคิวจะไปลุยศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในช่วงซัมเมอร์ที่สหรัฐ โดยจะเริ่มต้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ก่อนที่สัญญาของเทรนต์จะหมดลง อันเตนาทู สื่อโคลอมเบียรายงานว่า บาร์เซโลนากำลังจับตาดูดาเนียล มุนยอส แบ็คขวาชาวโคลอมเบียของคริสตัลพาเลซ โดยบาร์เซโลนามีแผนจะเสริมแบ็คขวาในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งมีข่าวสนใจนักเตะหลายคน ทั้งอันเดราตู ของราโยเบเยกาโน และมาร์คปูบิล ของอัลเมเรีย ล่าสุดมีรายงานว่าทัพอาซูกาน่ากำลังจับตาดูมูนยอสของคริสตัลพาเลซ ซึ่งทำผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ หลังการทำไป ห้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ ฟลอเรียนแพตเทนเบิร์กรายงานว่าแฟรงก์เฟิร์ตสนใจดึงอาดากูแล ตัวรุกของเรอัลมาดริด ถ้าหากชวดเป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างเลสึโดอันของไฟบวก โดยกูแลอยู่ในสถานะตัวสำรองกับราชันชุดขาว หลังการมาของคิเรียนเอ็มบัปเป้ ในขณะที่จูดเบลลิงแฮม วินิซิอุสจูเนียร์ และโรดิโกโกเอส ก็เป็นตัวเลือกแรกในทีมของคาร์โลอันเชลอตติ และถึงแม้ว่าผลงานของกูแลจะน่าพอใจ กับการทำไป สาม ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบเก้า เกม แต่เขาได้เป็นตัวจริงเพียง หก เกมในลีก และอีกหนึ่งเกมในบอลยุโรป ทำให้มีข่าวว่ากูแลเริ่มมองเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ด้วยการทำไป สามสิบสี่ ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ และเงื่อนไขขยายสัญญาออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ โดยมีรายงานว่าทีมอาซูกาน่าอาจทำออปชั่นยืดเวลาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วย อย่างไรก็ตาม มีรายงานอ้างว่าสองสโมสรชั้นนำจากซาอุดีอาระเบีย ทั้งอัลฮีลาล และอัลอาลี ต่างสนใจดึงเลวันดอฟสกี้ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ปีนี่ซาฮาวี ตัวแทนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว พร้อมยืนยันว่าเลวันดอฟสกี้จะค้าแข้งกับบาร์เซโลนาต่อไปในซีซั่นหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามการรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโว ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าอเล็กซานเดอร์อีซักกำลังเนื้อหอมมาก ถูกลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลหมายตาเป็นกำลังเสริมลำดับต้นๆ ซึ่งท่าทีของอีซักดูอยากร่วมงานกับสองทีมดังกล่าว เพราะลุ้นแชมป์ได้เป็นรูปธรรม และได้เตะแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ตาม กรณีต้องปล่อยอีซัก ทางสาลิกาดง หมายตาซามูโอโมโรเดียน กองหน้าจาก เอฟ ซี ปอร์โต มาเป็นกำลังเสริมช่วงตลาดซัมเมอร์ ซึ่งซามูมีค่าฉีกสัญญาแพงถึง แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ แต่ฝ่ายบริหารของนิวคาสเซิลมองว่าไม่ต้องจ่ายสูงขนาดนั้นก็ได้ลายเซ็นนักเตะ ทั้งนี้อุปสรรคของนิวคาสเซิลคือแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่หมายตานักเตะเช่นกัน โยชัวคิมมิชเหลือสัญญาปัจจุบันกับบาเยิร์นมิวนิกจนถึงจบฤดูกาลนี้เท่านั้น โดยที่สโมสรพยายามเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่มานานหลายเดือน ล่าสุดทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ ด้วยสัญญาจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น